โอ้โอ้โหโอ้โหพี่ปลื้มขับได้สุดยอดไหม เอาพี่ปลื้มขับไปแล้ว พี่ปลื้มขับไปแล้วให้โนโนเดินตามไป พี่ปลื้มขับไปแล้วโอ้โห พี่ปลื้มขับเป็นด้วย ว้าวไปเราตามหลังไปเลยดูหางมาสิ <laughs> ดูหางมาสินะโนโอ้โห โอ้ยมีเสียงด้วยอ่ะ เนี่ย มันมีเสียงด้วยนะโน <laughs> นะโนไม่นั่งโนกลัวก็เออดูพี่ปลื้มขับสิว้าวสุดยอดมากเออ เอาไหมเรานั่งไหม เราดูอย่างเดียวนะ โอเคเราเดินตามไปโอ้ดูหางมันสิ ดูหัวมันสิ เอาดู <laughs> โอ้รถโอ้แรงมากครับ แรงจริง แรงจริงนะโน โอ้โห โอ้แรง โอ้มีเสียงดังสุดยอด รถแรงมากอะโนไดโนเสาร์แรงมากเลย อะโนเดินตามกันเหนื่อยแล้วเนี่ย มาดูตรงนี้ก่อน โอ้ตัวนี้น่ากลัวไหม เนี่ยตัวเนี้ย น่าพี่เพิ่ม มาแล้ว โอ้ เอาไปต่อเร็วเวลาจะหมดแล้ว โอ้โนเดินตาม โนจับหางมาเร็ว โนไปจับหางเร็วจับหางมาหน่อยจับหางมานะ <laughs> โนกลัวโนกลัวหางมันนะเพื่อนเพื่อน จับไหม เอาเวลาจะหมดแล้วดูเวลานะถอยหลังอ่ะ โอ้เร็วมากไปเร็วมาก ไปเร็วมาก โอ้โห พี่ปื้มไปเร็วเกินนาโนตามไม่ทัน โอ้เวลาจะหมดแล้ว โอ้เอาขับไปเร็วขับไปเร็วจะหมดแล้วขับไปอีก หมดแล้ว อ่าหมดแล้ว อ๋อพี่ปื้มไปแล้วพี่ปื้มได้ตัวใหม่ พี่ปื้มปล่อยมือเลยเหรอโอ้โห โอ้มึนหัวแล้วเนี่ย อ๋อ ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้นาโนกลัวมากนี่ตัวนี้ข้างหลังนะ <laughs> ข้างหลังก็มา อือหือ โน อ่า โนไปดูเร็วโนจับไหม จับไหมจับไหม จับหางมาจับเร็วจับเร็วจับเร็ว จับตูดมาเร็ว จับตูดจับตูดให้ได้เออโนจับตูดแล้ว โอ้นิ่มไหมนิ่มไหม <laughs> มันนิ่มมากเลยนะดู เออมันนิ่มมากไดโนเสาร์เนี่ย ดูหางมาสิ โนไปดูสิ ดูหางมาดิ เออ ดูหางมัน เออ โอ้โหดูพี่อ่ะพี่ขับซิ่งเลย นี่โอ้ตัวนี้สวยไหม โอ้ตัวนี้ขับซิ่งเลยนะ เออ อ่ะปื้มมา โอ้โอ้โห โอ้โหพี่ปื้มขับได้สุดยอดไหม อ่าตาลายเลยเดี๋ยวเออ เอาเอาเชิญกันแล้วเชิญกันแล้ว โอ้โห ได้ที่สองเชิญกันเลยอ่ะ ขับไปหมูได้เหลือศูนย์ขับไปเรื่อยๆนี่ดูพี่สิ อนุจับโอ้นิ่มไหม อนุจับหางนิ่มเลยจับอีกทีนึงจับอีกทีนึงว้าวตูดแหลมมาก อนุ หมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้ว บายบายบาย บายบาย
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย